สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือ News and Talk ทุกวันอังคารและพฤหัสในช่วง 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาวันนี้ก็มีเนื้อหาสาระมากมายนะครับที่จะมาพูดคุยกันโดยเฉพาะในช่วงเบรกที่ 2 และเบรกที่ 3 ก่อนอื่นเราไปเรื่องของข่าวสารกันสักนิดหนึ่งครับพี่น้องครับ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณครับรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการจัดการขยายมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดระดับประเทศประจำปี 2562 ณ สโมสรทหารบกวิภาวดีกรุงเทพมหานครโดยพลเอกประวิตรได้เดินทางถึงบริเวณพิธีเยี่ยมชมจัดนิทรรศการจากนั้นก็ได้มอบรางวัลให้กับ 15 จังหวัดที่ผ่านมาการประเมินจากทั้งหมด 76 จังหวัดและก็ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการการประกวดนะครับของมท.ซึ่งก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปี 2562 จังหวัดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็ระดับกลุ่มจังหวัดขนาดใหญ่ได้แก่จังหวัดอุดรธานีระดับกลุ่มจังหวัดขนาดกลางได้แก่จังหวัดเลยและระดับกลุ่มจังหวัดขนาดเล็กได้แก่จังหวัดลำพูนพลเอกประวิตรนั้นได้กล่าวแสดงความยินดีกับจังหวัดที่ได้รับรางวัลทั้ง 15 จังหวัดซึ่งโครงการดังกล่าวถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่กำหนดให้มีวาระแห่งชาติและได้กล่าวมอบนโยบายถึงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนมิใช่เป็นเพียงการป้องกันแก้ไขปัญหามลพิษและสิ่งแวดล้อมเท่านั้นนะครับยังนับเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาประชาคมโลกที่ทำให้บ้านเมืองมีความสะอาดเรียบร้อยสวยงามและนอกจากนี้ก็ยังสร้างความเรียบร้อยให้แก่สภาพแวดล้อมที่ดีให้กับประชาชนยังเป็นปัจจัยในการดึงดูดให้นักท่องเที่ยวที่สามารถจะเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนและประเทศชาติเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยขอให้ถือเป็นหน้าที่ของทุกคนทุกหน่วยงานที่ต้องบูรณาการร่วมมือตั้งแต่ครัวเรือนไปสู่ชุมชนจนถึงระดับประเทศอย่างต่อเนื่องและจริงจังนะครับนั่นก็คือเรื่องของ การมอบรางวัลนะครับให้กับ จังหวัดที่ชนะการประกวดนะฮะทั้ง 15 จังหวัดที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับ ข่าวต่อไปครับพี่น้องครับเกี่ยวกับเรื่องของมูลนิธิป่อเต็กตึงนะมอบรถเอ็กซเรย์ให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะมูลนิธิป่อเต็กตึงครับโดยนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนางสิริกุลโอภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการนางจารุรัตน์คุณธานนท์กรรมการและรองเลขาธิการคณะกรรมการและผู้ช่วยกรรมการได้ร่วมในพิธีส่งมอบรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่แบบภาพดิจิทัลขนาด 9 เมตรจำนวน 1 คัน พร้อมชุดแปลงสัญญาณภาพเอ็กซเรย์ทรวงอกเป็นดิจิทัล DR ห้องตรวจการได้ยินและอุปกรณ์ประกอบ เนื่องในโอกาสครบรอบ 110 ปีมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับให้แก่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์บรรณกิจโรจนพิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์พร้อมคณะเป็นผู้รับมอบณมูลนิธิป่อเต็กตึงพระพาชัยกรุงเทพมหานคร สำหรับการมอบรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่แบบภาพดิจิทัลขนาด 9 เมตรจำนวน 1 คันในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการมอบอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์ที่จำเป็นแก่โรงพยาบาลที่ขาดแคลนทั้งในกรุงเทพและถิ่นทุรกันดารในต่างจังหวัดรวมทั้งหมด 37 แห่งทั่วประเทศเนื่องในโอกาสครบรอบ 110 ปีมูลนิธิป่อเต็กตึงรวมมูลค่า 110 ล้านบาทถ้วนนะครับโดยอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆมูลนิธิได้ประสานทางโรงพยาบาลให้แสดงความประสงค์สิ่งที่ขาดแคลนและสิ่งจำเป็นต้องใช้อย่างเร่งด่วนเพื่อเป็นการสร้างประโยชน์ต่อการช่วยเหลือประชาชนตามคำขวัญของมูลนิธิป่อเต็กตึงที่ว่าด้วยช่วยชีวิตรักษาชีวิตสร้างชีวิต นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของทางมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับที่ได้บริจาคเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับข่าวต่อไปครับพี่น้องครับเกี่ยวกับเรื่องของ เปิดแล้วครับอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับโครงการปันรักนะครับ ภาคใต้สนามจังหวัดตรังนะครับนายณัฐีรัชกิจประภาครับผู้แทนรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงาน ปันรักนะครับภาคใต้ 2020 ซึ่งมีคุณเมธวินอังคธนวานิชนะครับกล่าวต้อนรับและก็คุณวิสิทธิ์อนันต์วรปัญญาปลัดจังหวัดตรังและนายธเนศเพชรสุวรรณรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณสาวคนวงกองแสงรองผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการภาค 5 ภาคใต้บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน นายสลาวุธธนาเจริญสกุลนะครับนายอำเภอเมืองตรัง นายคุณประโยชน์สมศักดิ์นายอำเภอนายงนะครับเรือเอกพัฒนพงศ์คงพรานคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประจำจังหวัดตรังนายสุภศักดิ์ศรีหมาน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง นางสุจิตรารุ้งพายครับกรรมการผู้จัดการบริษัทการตังพาราวูดและเจ้าของแบรนด์เมอร์ติกร่วม กันนะครับในพิธีเปิดโดยมีนักปั่นจักรยานท่องเที่ยวร่วมกันปั่นจำนวนมากท่ามกลางสายฝนโปรยปลายลงมาแด่นักปั่นก็ยังไม่ยอมย่อท้อนะครับ นายนาทีรัชกิจประภาการนะครับร่วมปั่นในงานนี้ด้วยปั่นในรอบตัวเมืองจังหวัดตรังครับซึ่งมีบรรยากาศร่มรื่นและก็สวยงามมีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจโบกไม้โบกมือต้อนรับนักปั่นจักรยานและให้กำลังใจกับนักท่องเที่ยวที่ชอบการปั่นจักรยานตลอดเส้นทางไม่ว่าจะเป็นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแบบสร้างเศรษฐกิจกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาเป็น sport tourist ล่าสุดนะครับในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เป็นผู้สนับสนุนหลักการจัด การจัดงานปั่นจักรยานท่องเที่ยวในกิจกรรมปั่นปันรักพักภาคใต้ 2020 ก็ขอเชิญชวนนะครับในส่วนของนักท่องเที่ยวที่รักการขี่จักรยานไปปั่นจักรยานเที่ยวใน 3 จังหวัดภาคใต้เริ่มต้นด้วยที่จังหวัดสงขลาตามด้วยจังหวัดสตูลที่ผ่านมาครับก็มีนักปั่นเข้าร่วมลงทะเบียนในโครงการเกือบ 2,000 คนเลยทีเดียวซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดและก็ได้มอบประกันอุบัติเหตุให้กับนักปั่นทุกคนที่มาร่วมการปั่นในโครงการนี้รวมถึงแลคตาซอยกาแฟพันธ์ไทยแปรงสีฟันทันเดอร์อีกด้วยนะครับแล้วก็มีดาราเน็ตไอดอลสาวสวยนักปั่นหวานหวานนะอรุณนภาพานิชจรูนนำทีมนักขี่จักรยานท่องเที่ยวปั่นชมเมืองตรังระยะทาง 40 กิโลเมตรนะครับในงานนี้ครับในกิจกรรมที่เกิดขึ้นมากมายก็จะมีกิจกรรมการปั่นร่วมนโยบายชิมช็อปใช้โดยนักปั่นที่เข้าพัก ค้างคืนที่โรงแรมจังหวัดที่ไปจัดกิจกรรมได้นำใบเสร็จค่าโรงแรมมาแลกคืนเงินจำนวน200 บาทต่อ1ใบเสร็จสงวนสิทธิ์ให้แลกได้100 คนเท่านั้นรวมถึงให้ชุมชนท้องถิ่นได้มาออกร้านนะฮะแล้วก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนให้กับนักปั่นช้อป ปิ้งสินค้าภายในชุมชนอีกด้วยนะครับนั่นก็คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีกิจกรรมพิเศษทางภาคใต้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มีเศรษฐกิจได้อย่างดีขึ้นนะครับนั่นคือข่าวสารในวันนี้นะครับเอาละครับแน่นอนฮะในช่วงนี้เราเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะฮะ ซึ่งถือว่าเข้มข้นมากนะครับแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับซึ่งวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านอดีตคณบดีพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมสถาบันนิด้านะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.พิชาย รัตนดิลก ณ.ภูเก็ตซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์ครับวันนี้เราคงต้องพูดถึงเรื่องประเด็นซึ่งแลดูว่าเป็นที่จับตามองนะฮะหลังจากที่มีการประชุมมาช่วง 2-3 วันนี้อาจารย์มองเรื่องของ การหารือกันนะฮะกับแนวทางที่จะเป็นไปได้หรือไม่กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือรายมาตรากับวันนี้อาจารย์มองอย่างไรบ้างครับ
คือถ้าติดตามดูเนี่ย
ครับ
ก็จะมีกลุ่ม ที่มีความเห็นแตกต่างเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่เห็นด้วย กับการแก้ร่างรัฐธรรมนูญกับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย กลุ่มที่เห็นด้วยเนี่ยก็ชัดเจนว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสส เกือบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะมาจากพรรครัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็ตาม แล้วก็มีสวบางคนซึ่งก็เป็นส่วนน้อยมากๆนะครับ
ครับ
ที่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะ ส่วนก็เช่นเดียวกันกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสว แล้วส่วนที่ เป็นสสเนี่ยก็มีบางคนเหมือนกันที่ไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ หมายความว่าสองข้างเนี่ยก็อาจจะมีการสลับมากันบ้างนะครับ
ครับ
ก็คือเราก็คาดหวังว่าสสเนี่ยก็น่าจะเห็นด้วยกับการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมด แต่ก็ปรากฏว่ามีสสบางคนก็กลับไม่เห็นด้วยกับการแก้ไข
ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญในขณะเดียวกัน ก็ในส่วนของสวเนี่ยก็ที่จริงก็ ประเมินได้ว่าส่วนใหญ่ก็สวก็ไม่เห็นด้วยนะครับส่วนคนที่เห็นด้วยกับการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มี
ครับ
ข่าวออกมาบ้างแล้วว่าจะสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งใน
ครับ
การอภิปรายเนี่ยก็มีการแสดงความคิดเห็นเช่นนี้ออกมา
ครับ
ทีนี้ถ้าดูองค์ประกอบการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องมีเสียงสวถึง 84 เสียงนะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าคนที่แสดงความคิดเห็นเท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยคือสว
ครับ
ที่แสดงความเห็นเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยไม่เห็นด้วยเนี่ย
ครับ
อย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าสิ่งที่เขาพูด เป็นตัวแทนของสวคนอื่นๆนะครับที่ยังไม่ได้พูด
ครับ อืม
แล้วก็ สิ่งที่จะตัดสินใจเย็นนี้เนี่ยสอดคล้องกับสิ่งที่พูดเนี่ย
ครับ
โอกาสที่รัฐธรรมนูญจะแก้ไขได้สำเร็จเนี่ยก็จะยากนะครับเพราะว่าเสียงมันก็คงจะไม่ถึง
อ๋อฮะฮะ
84 เสียงนะเสียงจากสวเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ยกเว้นแต่ว่าคนที่ไม่ได้พูดเนี่ยจะเห็นด้วย
ครับ
กับการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญซึ่งอันนั้นเนี่ยก็คงประเมินยากอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้แสดง
อืม ครับ
ท่าทีหรือว่าความเห็นออกมาอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
เพราะณเวลานี้เนี่ย แนวโน้มที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่าที่ปรากฏให้เราเห็นเนี่ยผมคิดว่ามันยากขึ้นทุกทีแล้วล่ะ
อ๋อฮะฮะฮะครับบรรยากาศรอบสภาในตอนนี้ก็มีม็อบนะฮะนักศึกษาหรือกลุ่มที่แลดูว่าเฝ้าดูอันนี้ถือว่าเป็นแรงกดดันที่จะมีเหตุที่นำพาไปสู่การ
ครับ ครับ
พิจารณามีความเป็นไปได้หรือเป็นปัจจัยบวกเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ครับ
คือผมคิดว่าปัจจัยบวกนั้นเนี่ย ที่จะทำให้สวตัดสินใจสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ก็ มีสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องเหตุผล ที่ได้มีที่สวเองเนี่ยอภิปรายเมื่อคืนนะครับที่มีสวสองท่านเนี่ยคุณคำนูนกับคุณวันชัยเนี่ยซึ่งก็อภิปรายสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
แล้วก็มีการพูดจาแสดงเหตุผลต่างๆถึงความจำเป็น ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็แสดงได้ดีทีเดียวแหละเหตุผลนะครับ
ครับ อืม
ก็ถ้าหากว่าสวท่านใดที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ อยู่เนี่ยไปฟังเหตุผลที่คุณคำนูนกับคุณวันชัยอภิปรายเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยสวที่แสดงความคิดเห็นคัดค้านเนี่ยก็มีเหตุผลเหมือนกัน
ครับ
อันว่าเวลาฟังเนี่ยก็คงจะต้องชั่งน้ำหนักสวที่ยังไม่ตัดสินก็คงจะต้องชั่งน้ำหนักนะครับ
ครับครับ
แต่ถ้าหากว่าเชื่อในเหตุผลที่ทาง คุณคำนูนกับคุณวันชัยแถลงออกมาว่าเป็นเหตุผลที่เหมาะสม
ครับ
ก็อาจจะทำให้เกิดการตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงได้ว่าจากที่อาจจะวางเฉยก็หันมาสนับสนุนไป
ครับ ครับครับ
นะครับ
ครับแนวโน้มครับ
ส่วนปัจจัยภายนอกสภานั้นเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็เป็นที่คาดการณ์และก็ประเมินกันว่าถ้าหากว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยประสบความล้มเหลว
ครับ
คือไม่สามารถแก้ได้เลยเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นการเพิ่มความเข้มข้นให้กับการเมืองนอกสภาเนี่ยมากขึ้น
อ๋อฮะฮะฮะ
ก็จะทำให้มีกลุ่มผู้เรียกร้องต่างๆเนี่ยก็เพิ่มระดับความเข้มข้นในการชุมนุมเนี่ยมากขึ้น
ครับ ครับ
และก็อาจจะทำให้กลุ่มที่ยังไม่แสดงตัวออกมาแต่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะแสดงตัวออกมามากขึ้นเช่นเดียวกัน
ครับครับ
แรงกดดันเนี่ยมันก็จะ เกิดขึ้นภายนอกสภาเนี่ยมากขึ้นนะครับถ้าหากว่ากรณีรัฐธรรมนูญไม่ผ่าน
ครับ
แต่ถ้ารัฐธรรมนูญผ่านเนี่ย มันก็อาจจะส่งเสริมให้แรงกดดันเนี่ยลดลงเพราะว่า
อืม
ก็จะทำให้เกิดการมาพูดคุยกันภายในสภามากขึ้น
ครับ
เมื่อเวทีสภาเปิดให้มีการพูดคุยต่างๆเนี่ยก็พลังเนี่ยมันก็จะถูกแอบสอบก็ถูกดูดซับเข้ามาอยู่ในสภา
อืม ครับ ครับ
แล้วทำให้การเคลื่อนไหวนอกสภาเนี่ยก็จะลดความเข้มข้นลงได้นะครับ
ครับอาจารย์ครับ
แล้วมันก็จะช่วยบรรเทาความขัดแย้งลง
ครับอาจารย์ครับถามเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะในส่วนของบรรยากาศเนี่ยแรงกดดันจากน้องๆเยาวชนที่อยู่รอบ รัฐสภาตอนนี้นะครับมันอาจจะทำให้ตัวแปรสำคัญนั้นมีการเปลี่ยนทิศทางไปในทิศทางที่จะ รับไปก่อนและเพื่อให้บรรยากาศทางการเมืองมันเบาลงเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมอาจารย์
คือมันก็อาจจะมี กลุ่มคนบางส่วนนะครับที่เป็นสวที่อาจจะประเมินเช่นนั้น
ครับ
ก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกันว่ายังไงก็รับหลักการในวาระหนึ่งมาก่อน
ครับ
เพราะว่ามันก็ยังมีระยะเวลาอีก
ฮะ
ระยะหนึ่งในวาระสองและก็วาระสามก็อาจจะ
ครับ มันใช้เวลานะ
สามารถที่จะซื้อเวลาไปได้อีก
ครับซื้อเวลาฮะ
2-3 เดือนนะครับจนกว่าจะถึงวาระสาม
อ๋อฮะ ครับ
แล้วก็จะมาว่ากันอีกทีก็ได้นะครับก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
ครับ งั้นแสดงว่า ครับแนวโน้มเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สำหรับวันนี้ว่าจะมีการรับวาระหนึ่งไปก่อนเพื่อให้บรรยากาศทางการเมืองนั้นมันเบาบางลงเป็นไปได้นะอาจารย์
มันก็ยังพอมีความเป็นไปได้อยู่แต่จนถึงบัดนี้เนี่ยผมเองจนถึงตอนนี้นะครับผมเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเลย
ครับ ครับครับนะฮะ
เพราะว่าเสียงน้ำเสียงของสวที่พูดออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะที่คัดค้านนะครับ
ครับ
ค่อนข้างจะหนักแน่นในจุดยืนของเขาเหมือนกันอยู่นะครับ
ครับ อาจารย์มองกลุ่มเด็กๆเยาวชนที่กำลังเคลื่อนไหวรอบรัฐสภานอกจากจะมากดดันแล้วเนี่ย จุดมุ่งประสงค์ของเขานะเป้าประสงค์เขาก็คือต้องการให้มีการแก้ไขอย่างแน่นอนแล้วฮะทีนี้อาจารย์มองนอกจากการมุ่งประสงค์ที่จะไปให้แก้ไขเนี่ยอาจารย์มองว่าเขา มีวาระสำคัญที่อยากจะผ่านถึงทางรัฐบาลอย่างไรบ้างครับ
คือ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยเขาก็อยากจะสร้างการเมืองในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ตามที่เขาเข้าใจนะครับ
อืม
นั่นก็คือเรื่องของการมีเสรีภาพมีความเท่าเทียมกัน และก็การที่จะเป็นหลักประกันของการมีเสรีภาพและการเมืองที่เท่าเทียมกันนั้นเนี่ยก็จะต้องมีรัฐธรรมนูญ ที่ก็จะให้สิทธิ การมีส่วนร่วมแก่ประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกันทีนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
ครับ
มันก็จะมีหลายจุดที่ทำให้มองได้ว่า
ครับ
บางกลุ่มบางพวกเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิมีอำนาจเหนือกลุ่มอื่น
ครับ
ซึ่งมันทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่ไม่เป็นธรรมขึ้นมา
อ๋อฮะฮะ
เพราะตราบใดที่ยังไม่สามารถที่จะแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่อำนาจเนี่ยมันมีความไม่สมดุลเช่นนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ยังเป็นปมปัญหาอยู่
ครับ
เพราะถ้าหากเป็นไปได้เนี่ยนะครับก็คือรัฐบาล ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องประเมินสถานการณ์ให้ดีแล้วก็อาจจะต้องจำเป็นจะต้องส่งสัญญาณบางอย่าง
ครับ
ไปยังสวนะครับ ที่จะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มัน
ครับ ครับ
สร้างปรับหรือปรับดุลอำนาจเนี่ยที่ทำให้คนรู้สึกว่า
อืม
พวกเขาเนี่ยมีสิทธิ์มีส่วนมีเสียงทางการเมือง
ครับ ครับ
มากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ายังยืนยันในรัฐธรรมนูญฉบับเดิมเช่นนี้เนี่ยปมปัญหามันก็ยังคงจะขัดแย้งกันไปตลอด
ครับ ครับ
ไม่จบง่ายๆนะครับ
ครับครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่ได้กรุณาเข้าสายมาให้ความรู้แล้วก็มีมุมมองทางด้านการเมืองซึ่งกำลังเป็นประเด็นเข้มข้นอยู่ในขณะนี้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับท่านรองศาสตราจารย์พิชาย รัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมุมมองที่น่าวิเคราะห์น่ามีเหตุปัจจัยที่จะเป็นไปได้แนวโน้มที่จะเป็นไปได้ก็มีนะฮะแนวโน้มที่จะเป็นไปไม่ได้ก็มีบรรยากาศทางการเมืองนั้นตอนนี้เข้มข้นมากครับเราก็จะว่ากันต่อไปว่าทิศทางของการรับวาระแรกนั้นจะทำให้บรรยากาศทางการเมืองของเรานั้น เริ่มเบาบางลงได้บ้างหรือไม่นะครับเอาละครับทุกท่านครับ News and Talk ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่มาว่ากันต่อในช่วงต่อไปครับสักครู่เดียวครับ
3 ขั้นตอนการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งในสถานการณ์โควิด -19 1. ใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้าน พร้อมเตรียมหลักฐานการแสดงตน ตรวจสอบรายชื่อ วัดอุณหภูมิจากเจ้าหน้าที่ หากอุณหภูมิไม่เกิน 37.5 องศา ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วเข้าหน่วยเลือกตั้ง 2. ยื่นหลักฐานแสดงตน ถอดหน้ากากเพื่อแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อและต้นขั้วบัตร ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้ง รับบัตรเลือกตั้ง เข้าคูหาลงคะแนน หย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบบัตรด้วยตัวเอง 3. ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนออกจากหน่วยเลือกตั้ง สำหรับบุคคลที่มีอุณหภูมิสูงเกิน 37.5 องศา กกต.จัดที่ลงคะแนนพิเศษไว้ให้โดย มอบหลักฐานแสดงตนให้กับเจ้าหน้าที่ เราไปที่นั่งพักรอ กรรมการประจำหน่วยจะดำเนินการเรื่องการแสดงตนและมอบบัตรเลือกตั้งให้ เพื่อให้สิทธิ์ลงคะแนนและหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเอง หลังลงคะแนนล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ใช้สิทธิ์อย่างมั่นใจด้วยมาตรฐานการรักษาความสะอาดและปลอดภัยจากกกต.
นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ
เชียงใหม่ทอล์กทอล์กทุกเรื่องราวข่าวสารล้านนาสู่สายตาชาวโลก อีกหนึ่งความภาคภูมิใจในการนำเสนอเรื่องราวความเป็นล้านนา ศิลปะวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน ให้ชาวโลกได้รับรู้ผ่านหนังสือพิมพ์เชียงใหม่ทอล์กภาคภาษาอังกฤษวางแผงทุกๆ 15 วัน ทั่วเชียงใหม่และเมืองท่องเที่ยวทั่วไทย หนังสือพิมพ์เชียงใหม่ทอล์ก 0851577465 และ 0861176179 หรือติดตามเรื่องราวได้ทาง Facebook เชียงใหม่ทอล์ก
สินค้าหัตถกรรมฝีมือคนไทย สินค้างานฝีมือ ความเป็นล้านนาที่ทรงคุณค่าแห่งการอนุรักษ์ และส่งเสริมให้อยู่คู่คนไทยตราบนิรันดร์ วิถีคิด วิถีไทย งานศิลปะประณีตบรรจงต่างๆ สนใจติดต่อ น้องคีน สินค้าหัตถกรรมเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ 0862056869 เฟซบุ๊กน้องคีน สินค้าหัตถกรรมเชียงใหม่
สถาบันอบรม รัชตะอาคาเดมี พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ 085 157 7465 085 120 3087
เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากเรา รัชฏะ สมรทินกร ขอฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ขอบคุณนะครับ